นี่ค่ะ เขาออกห่วงแล้วจ้าเพื่อนๆ พาแพรวามาเดินเล่นจ้า พี่พอดก็มาค่ะ วันนี้มาใส่ปุ๋ยนาข้าวจ้า พี่พอดปั่นจักรยานไปหาเพื่อนๆแล้ว นาข้าวนุชโก้จ้ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ
กางเกงขาสั้น
นี่ไงแพรวาตัวเล็ก มาให้กำลังใจพ่อโก้ มาแพรวาหาแม่นุชมา ค่อยๆนะลูก อุ้ยล้มอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ ล้มได้ลุกได้ บรรยากาศยามเย็น หน้าติดบ้านจ้าเพื่อนๆ ไปดูพ่อโก้ใส่ปุ๋ย มาหาแม่นุชมา แม่อุ้มมา หาหน้ามา <laughs> ไม่ยอมให้อุ้ม มาก่อน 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 มาโก้ใส่ปุ๋ยนะ มาดู พ่อโก้ใส่ปุ๋ยเนาะ เมื่อยโก้ใส่ปุ๋ยแล้วจ้านี่ ใส่ปุ๋ยเอามาค่ะเพื่อนๆ งามคักเนาะ บ่เพียงคอหมอนี่ มา วันนี้จะพาชมทุ่งนาข้าวจ้า ทุ่งอีสานเขียว เลี้ยวไปทางใดก็มีแต่นาข้าว เดี๋ยวพาไปเมืองนาทงอื่นนำก่อน โอ้โหระวังด้วยลูก แขนหนึ่งก็อุ้มน้องแพรวา แม่นุชไปไหนน้องแพรวาก็ไปด้วย อึ๊บ อีกฝั่งหนึ่งเขาออกห่วงเลยได้ค่ะเพื่อนๆ จ้า อีกฝั่งหนึ่งเขาออกห่วงเลยจ้า งามแท้คุณนะ เขาเพิ่นคืองามแท้น้อนี่เนาะ ข้าวออกรวงแล้ว เนี่ย คุณนะ สวยงามมากเลยค่ะคุณนะ ท้องฟ้าก็งามงาม เห็นบ่ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาออกห่วงแล้วจ้าเพื่อนๆ อันนี้สงสัยน่าจะเป็นเขาดอจ้า จ้า ไทบ้านเป็นถามทักจ้ะ แปลว่ามาเที่ยวทุ่งบ่ เป็นหน้าติดบ้านค่ะเพื่อนๆ เนี่ย ฝั่งทางนู้นคือบ้านโนนสำราญ กลับมาอีกฝั่งหนึ่ง จะเป็นบ้านไทรงามจ้ะ จะพามาดู ท้องทุ่งนา นี่จ้า สวยไหมคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นเหมือนเดิมจ้ะ อ้าว เสียงน้องแพรวา แพรวาก็มานะคะนี่ค่ะ นี่จ้ะน้องแพรวา สวัสดีค่ะ สวยจัง จ้ะ พาชมข้าว เหมือนซุ้มประตูเลยเนาะค่ะเพื่อนๆ สองฝั่งจะเป็นต้นข้าว ช่วงนี้เขากำลังมานจ้ะ กำลังตั้งท้องค่ะเพื่อนๆ โอ้ไดโก้กำลังใส่ปุ๋ยอยู่จ้า แม่นุชค่าลูกน้อยอยู่ ก็เลยบ่ได้ซอยเวียก อีพ่อโก้เนาะแพรวา น้องแพรวาอย่าจับสิลูก เดี๋ยวมันบาดมือหนูนะ สวยจัง สวยจัง แพรวา กำลังหัดเดินค่ะเพื่อนๆ ค่อยๆเดินสิคะ ผ้าเมืองควายน้ำค่ะ นางกำลังขยันเดินค่ะเพื่อนๆ พี่พอดก็มาค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีดีๆสิลูก สวัสดีครับ อุ้ย ควายมาแล้วแพรวา มาเมืองควายจ้ะมาเมืองควาย พอดไปอุ้มน้องหน่อยลูก เดี๋ยวน้องตกใจ ควายตาเย็นจ้ะ จะไล่ควายเขาคอกแล้วเพื่อนๆ อุ้มน้องไว้ลูก ควายของคุณตาเย็น ก็จะเขาคอกแล้วเพื่อนๆ เลี้ยงจนคำเลยบอกพ่อใหญ่ แน่ของมากเพิ่นได้น่ะ สำหรับวันนี้ พอแค่นี้ก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า สวัสดีจ้า